ถุงอยู่ไส
นี่ละ
ห่วย ลงมาห้อง
เนี่ยนั่นเบิ่งบัดนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เบิ่งเจ้าของไว้ได้บัดนี้จะติงได้บัดนี้นี่เบิ่งเจ้าของไว้ เออเบิ่งเจ้าของไว้
จะจริงไถแล้ว
เออเบิ่งเจ้าของไว้นะอันนี้หันมาอย่างนะโอเคเห็นโอ้ย
เอา ยายจริงอยู่ดีๆก็เดียวกันแล้ว
คราวเดียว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 
ครับแป๊บเดียว
เออคราวเดียวตัดแป๊บเดียวหนึ่งนั่น
แป๊บเดียว บ่ตัดดอกหัวจะเป็นตุ่มแล้ว
พอแล้ว
ห่วย
พอแล้ว
ดีเรียนเลยมัน
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ดีเรียนเลย เบิ่งเจ้าของไว้อุตส่าห์ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ผมว่าถ่ายคลิปให้เบิ่งลง YouTube ให้เบิ่งพร้อมเลย เบิ่งลง YouTube เลย
เฮ็ดดีๆเบิ่งเจ้าของเฮ็ดได้เลย
เห็นบ่นี่
นั่นแม่อยู่โทรศัพท์แม่
ว้ายนี่แม่เห็นบ่นั่นว่าอย่าไปแลบลิ้นเด้อ
เห็นบ่โทรศัพท์ นั่น เนี่ยอย่าไปแย่อย่าไปแย่
เออตาม
หันหลัง
ตามตามอย่างแง่
ไปจับเขาแย่ถูหน้าถูหลังเลยนี่แม่ ห้องไหล ตัดออกก็เบาหัวมีแห้งตัวเย็นหัวตัว
เงาก็ถูกเทียใจตัวนี่
ว้ายผมมาบ่อยากตัดนะ
ไม่อยากไว้เงาแล้วอ่ะ
แม่มันแล้ว
คือกันแท้
บ่ไปบ่ตัดบ่ตัด
แต่ก่อนคือจังเขียวมา ผมบ่ทันเงาคือเขียวอยากตัดตะเกา วันนี้เริ่มอยากไว้เงาคือพวกรุ่นอ้ายสิ
มันมาจังหวัดก่อนบ่มาเลยนะ
ติงดู ติงดูมันก็คัน
จะติงจะติง
ถูใส่คอเจ้าของ เห็นไหมคราวเดียวก็แล้วแล้วนะ นั่งนิ่งๆนิ่งๆคราวเดียวแล้วนิ่งๆคราวเดียวยังวะ
บ่บ่
เบิ่งตัวนั้นน่ะว่ามันหล่อนบ่น่ะ เบิ่งนั่นเบิ่งหล่อนบ่น่ะ
ดังแล้ว
นี
ห่วยหล่อนจังได๋บุ้ย
เดี๋ยวนี่ตัดถึงกัน ถึงยาวอยู่ ถึงมันนี่ตัดแล้วแล้วของเด้อ โอ้ยังหันไปยังหันไป
อย่าแยกอย่าแยกอย่าหันอย่าหัน
เบิ่งหาว้ายโอ้
มึงได้โทรศัพท์นั่นน่ะแม่
เออเห็นว่าเนี่ยโทรศัพท์อายเขาเด้เนี่ยไปลง YouTube คนเบิ่งโอ้หมองนั่นคือนั่งบ่ดีแต่ว่าเขาสิว่าเด้เขาสิว่าในโทรศัพท์เด้ หมองนั่นมันคือนั่งติงไปติงมาเป็นตาสร้างเฮ็ดหยังแต่คนเขาสิว่าเด้บ่
ง่ายพุ่นเลย
เป็นตา
นั่งนี่เที่ยง
เออเป็นตาสร้างเฮ็ดยากเว้ยหมอนี่เขาสิว่าเด้น่ะเห็นว่าเบิ่งเห็นว่าเห็นเจ้าของในโทรศัพท์บ่ นั่งเขาสิว่าโอ้หมอนี่นั่งนิ่งเว้ยเขาสิว่าเด้อ นี่คือนั่งนิ่งแต่ว่าคือบ่คันปานใดมันก็เฮ็ดคือบ่คันเว้ยหมอนี่ เก่งเว้ยไอ้นี่วะเขาสิว่าเด้เขาสิย้องเด้ เขาสิเบิ่งในโทรศัพท์นะ เพราะว่าสิว่าเราเก่งจ้ะ คนก็เห็นเด้ลงโทรศัพท์ไป
เอาบักร้อนๆรวดของร้อนหมกของเลยวะ
เหียนๆรถติ
ว้ายเหียนๆรวดพุ่นแล้วฮ้อนปานน่ะ เพิ่นมาเกิดตุ่มบาดในหัว
เอาเหียน เหียนก็สิ
นั่นน่ะ
เหียนก็สิคือเนียน
ก็ไปอาบน้ำสาหัวออกตัวบาดเฮ้ยมีแฮง
ไปว่าสิคือเนียนหน่อยแล้ว
<laughs> อีคิวสั่ง
<laughs> เอาสั่นหลายเนาะ
เอาบ่นั่นเลย
เอา
บ่มีทรงเลยบัดนี้แม่มึงแถหัวบ่บัด
เอา ตามสั่ง <laughs>
ฮ้อนโพดเว้ย
โอ้นั่งนิ่งอีหลีคนสิได้ย่องเด้บัดนี้ คนสิได้ย่องเด้บัดนี้ น้อยๆนั่งดีเด้เขาสิว่าเด้
เออมันมักทรงนี่มันมักทรงนี่แล้วบ่ได้ใส่มันติงแล้ว
โอ้นั่งคนก็สิเข้ามาเบิ่งในโทรศัพท์ใน YouTube
เอ้ย
โอ้บักนี้คือนั่งนิ่งแท้วะเขาสิว่า เก่งแท้ว่าหมอนี่แหมเขาสิว่า เขาสิเปิดให้ลูกเขาเบิ่ง เจ้าของก็สินั่งเบิ่งนิ่งๆเป็นตัวอย่างให้คนอื่นจ้ะ
มันเกิดตุ่มเว้ย ฮ้อนน่ะเป็นไดบัด
เดี๋ยวขูดเบิ่งก่อนมันร่อนบ่
<laughs> เออ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าแล่นอยู่นี่มาผมเขา
ขูด ขูดก่อนขูดก่อนขูดก่อน
นั่นน่ะเกาหัวให้พร้อมตัวพูดน่ะโอ้
เกาแล้วก็เกาออก
นี่เกาหัวให้พร้อมต้นน่ะ
เหี่ยออกเนาะ
ต้นน่ะ
นี่ก็แนวเกาอย่างดีเลยเดี๋ยวจะเพิ่มบ่ทันแล้วได้นี่ปัดเดี๋ยวอีกรอบก่อน เนี่ยจะได้บ่คันจะได้บ่คันปัดก่อนปัดให้ก่อน
เฝ้า ปัดออกก่อน
นี่ว่ามันขูลงคอหลายว่ามันติงดู ปัดบ่อยากออก ติดเหี่ยเอาเดี๋ยว เติมแป้งใส่อีกดอก เล็มอีกจักหน่อยก่อน เอาว่าบ่เนี่ยนั่ง
เอาเลี้ยมมาเนี่ยเกี่ยงก็ร้อนเลยบัดเนี่ย
เกลี้ยงเลยบาดเอาให้เกลี้ยงเลยบาด
เดี๋ยวจะทิ้ง
เดี๋ยวปัดให้นี่เห็นมัน จะทิ้งให้ไป หดเขาไหมล่ะ
เย็ดเขาคือคอหัวเต่าคอเต่าเลยไหมเว้ย เห็นบ่เต่า เห็นเต่าว่าเต่าหดออกลุกยืดออกหัวเข่าอยู่หั่น
เดี๋ยวไปโรงเรียนจะขวบแล้วป่ะเนี่ย
ตามถนนคือศูนย์แล้วเดี๋ยวนี้ หาสี่สี่นี่ล่ะสี่ขานี่
ไปได้แล้ว
เป็นกรกฎาก็หาแล้ว
ไปได้แล้ว แจ้งว่าไป
บ่เขาบ่เปิดแล้วศูนย์ไหม โรงเรียนศูนย์บ่เปิด ศูนย์บ้านเฮานี่
บ่เปิดแล้วมันโลกเนาะ
เออบ่เปิดเลยปิดตัวสาวเดียวยาวหลาดเลย
ย่านเด็กน้อยติดโรค ติดโรคติดไข้
ส่งแต่การบ้านเพิ่นแล้ว
ก็ถือว่าเฮ็ดอยู่ส่งไปอยู่
ส่งแต่การบ้านเขาไม่เฮ็ด
เอากบลงมากบลงมาเออ โอ้เก่งแท้เว้ยหมอนี่เว้ย เก่งตัวบ่ได้แท้
การบ้านชุดนี้ชุดถึงนั้นส่งเขาอยู่
เก่งอยู่ซั่นน่ะ
ไว้บิวให้ใหญ่พาไปส่งการบ้านมัน เดี๋ยวเหรอ
มันซั่นน่ะมัน
เออทาแป้งทาแป้ง
แม่งมันสิได้บ่คัน <laughs> เฮ้ยยิ้มเด้อยิ้มเบิ่งเด้อโอ้ยิ้มเด้อเนี่ยเออเอา
เจ้าเพิ่นเฮงรอ
เอาลงบาดเดี๋ยวลงบาดเดี๋ยว
มา
โอ้โอเค
มาไปเอา